สวัสดีครับ วันนี้พามาชมสั้นๆนะครับ กับ McLaren ห้าเจ็ดศูนย์ เอส คันนี้ ตัวนี้เป็นสีที่ wrap มานะครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยเรามีการติดตั้ง wing ตัวนี้ไปแล้ว เป็น wing คาร์บอนของยี่ห้อ Novitec นะครับ ของเยอรมัน ดูดูครับทำเป็นสีดำหมดเลยคันนี้ วันนี้มาติดพวก part คาร์บอนเพิ่มนะครับ ด้านข้างและด้านหน้า นี้ด้านข้างครับ อันนี้เพิ่งเสร็จครับเพิ่งกำลังใส่ล้อเข้าไป เอ่อด้านข้างเนี่ยคาร์บอนของยี่ห้อหนึ่งศูนย์หนึ่งหก Industry นะครับ เป็นของยี่ห้อที่ยี่ห้อใหม่ที่อเมริกาจะทำพวกเน้น Supercar พวก Lamborghini McLaren นะครับ เป็นด้านข้างแบ่งเป็นสองชิ้นครับตัวนี้ ไว้สำหรับเปิดประตู เดี๋ยว เปิดยังไงลืม <laughs> เอาไปดูด้านหน้าก่อนนะครับ อันนี้ด้านหน้านี่เป็นของ vorsteiner ครับ เป็นลิ้นซ้ายขวา อันนี้เพิ่งเสร็จเลยครับกำลังจะใส่ล้อเข้าไป สีดำดุดัน เดี๋ยวเรามาชมด้านในนะครับ อันนี้ยังล้อเดิมอยู่ล้อกำลังสั่งตัดอยู่นะครับตอนนี้โอ้นี่ครับเป็นสองชิ้นครับ อันนี้ชิ้นตรงประตูแล้วก็อันนี้ชิ้นตรงชิ้นที่สองข้างๆรถ ดูหน้าจอครับ เป็น Paddle Shift เป็นตัวถังแบบ monocoque นะครับ สังเกตตรงทางเข้า ตรงนี้เนี่ยที่เคยทำ McLaren รีวิวไปคันหนึ่งก็จะเห็นว่าตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรยื่นออกมานะครับ เวลาเข้ารถก็จะเข้าออกสบายหน่อยนะครับ เข้าออกไม่ยากมาก ดูก้านใบปัดยังออกแบบสวยงามนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆของ Lamborghini นะครับ รุ่นใหม่ๆที่เป็นปุ่มถอยหลังปุ่มอย่างนี้นะครับ เดินหน้าต่างๆ อันนี้จอดับไปละประตูก็เป็นสไตล์คล้ายๆ Lamborghini นะครับ เป็นโช้คเวลาเปิดมันก็จะอยู่ตำแหน่งไม่ค่อยเด้งขึ้นเท่าไหร่ ดูช่อง Aerodynamic นะครับ ลิ้นหน้าที่ใส่เข้าไปก็เพิ่มความ ดุดันเพิ่มครับดู สีค่อนข้างใหญ่เป็นคาร์บอนเซรามิก ฝาล้อยังเป็นลายคาร์บอนเลย อันนี้คันหนึ่งพามาดูครับเพิ่งใส่เบรกเสร็จเป็นเบรก บี เอ็ม Performance ตรงรุ่นของ บี เอ็ม Series ห้า รหัส จี สามสิบ นะครับ อันนี้เป็นล้อ เอช อาร์ อี รุ่น พี หนึ่งศูนย์สาม สีทองไหมนะครับ สังเกต คาลิปเปอร์จะใหญ่มาก อันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ คาลิปเปอร์นี่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลย แล้วก็จานเป็นขนาด สามร้อยเจ็ดสิบ มิลครับ อันนี้ตรงรุ่นเลย เพิ่งใส่เสร็จยังไม่ได้ run-in นะครับ ก็จะเป็น จานก็ยังสียังด้านๆอยู่ อันนี้ใส่ช่วงล่าง เค ดับเบิลยู ที่เคยทำวิดีโอคร่าวๆนะครับ ส่วนข้างหลังนี่คาลิปเปอร์จะไม่ใหญ่มาก เพราะว่าเป็น เบรกมือไฟฟ้านะครับ ก็จะเป็นโลโก้ M เบรกมือไฟฟ้าทำงานได้เหมือนเดิมแต่จานขยายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็พวกแผ่นกันฝุ่นพวกนี้จะตรงรุ่นหมดไม่ต้องแปลงอะไรเลย มีพวก สายถักเบรกต่างๆ มาครบเลยนะครับ อันนี้ เอช อาร์ อี ที่เป็นฝาแบบนี้เพราะว่าเป็น custom นะครับ ปกติจะเป็นฝาที่เป็น รูป บวกที่เป็นสีน้ำเงินแดง อันนี้เราเป็นสั่งเป็นฝาอลูมิเนียม แล้วก็พ่นสี เดียวกับตัวล้อนะครับ เป็นล้อชิ้นเดียว concave อย่างรถแนว เอ่อเอเวอเรสต์นี่เราทำนะครับ เราก็ทำหมดเลยทั้งรถบ้านรถอะไร เราไม่ได้เราไม่ได้ทำแต่ Supercar อย่างเดียว อย่างคันนี้ก็เอเวอเรสต์มาทำเคลือบแก้วติดฟิล์มนะครับ แล้วก็เคยมาติด เบรก Brembo ตรงรุ่นกับเราไป นี้เขาเรียกว่าเป็นจาน Type สามนะครับ สังเกตเป็นลายดอกไม้ อันนี้พอดีเพิ่งล้างรถก็จะมีคราบสนิมนิดนึง อันนี้ร้อยยี่สิบเป็นจานขนาดสามร้อยแปดสิบนะครับ รุ่น จี ที Monoblock คันนี้ก็มา service เคลือบแก้วติดฝากระโปรงมาใหม่เราก็ลงน้ำยา เพิ่มเติมไหมนะครับ สังเกตจะเงามากเลยแบบนี้ ลงน้ำยาเพิ่มให้ มี service ให้แล้วแต่แพ็กเกจครับผม เริ่มตั้งแต่สองปีถึงห้าปี คันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าของมารับ ยังไงเดี๋ยวมีคลิปอะไรใหม่ๆจะนำมาลงให้ชมกันอีกนะครับผม